สวัสดีครับวันนี้ผมมากางเต็นท์ที่เฟรินแคมป์จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นทางเข้าลานกางเต็นท์นะครับจะเป็น สวนเป็นไร่ยางพารานะครับ ก็จะร่มรื่นดีนะครับทางเข้าเป็นอุโมงค์ซุ้มต้นยางพารา ถัดมาด้านหน้าก็จะเป็นลานเฟรินแคมป์นะครับ เข้าไปห้องน้ำตรงนี้นะครับเป็นลานกางเต็นท์ที่มี รีสอร์ทนะครับ อยู่ติดแม่น้ำ แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นซูโม่แคมป์นะครับอยู่ติดกันเลย ซูม่าหรือซูโม่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปชมลานนะครับว่าลานนี้จะมีอะไรบ้าง เข้ามาฝั่งขวามือนะครับ เฟรินแคมป์ มีเป็นซุ้ม เป็นบ้านนอกดาวเป็นหลังนะครับให้ พัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิว สระน้ำ ฝั่งนี้เป็นวิว ต้นไผ่นะครับ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับก็เลย ไม่ได้มากางฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีหญ้าแล้วแบบเฉอะแฉะมาก ฝั่งนี้ที่จริงเหมาะกับการกางเต็นท์มากนะครับ แต่ว่า นี่นะครับ เป็นพื้นทรายเป็นดิน ร่มรื่นนะครับฝั่งนี้ ถ้าเต็นท์เล็กๆก็ลงได้สบาย จุดต่อพ่วงปลั๊กไฟมีนะครับ เมื่อวาน ฝนตกหนัก น้ำก็จะสีขุ่นๆหน่อย แต่น้ำก็เยอะนะครับ อันนี้เป็นฝั่ง วิวรีสอร์ท ที่จริงแถวนี้น้ำจะใสนะครับถ้าเกิดฝนไม่ตก เพราะว่าจะเป็นทรายหมดเลย มีห้องน้ำอยู่จุดนี้ วิวนี้ลงเต็นท์ได้นะครับแต่ว่า ถ้าฝนตกก็คือ เละ แต่ว่าร่มรื่นดี เมื่อคืนผมกางอยู่ฝั่งโน้นนะครับเพราะว่าตอนผมกางมันมีฝนลงปล่อยๆเมื่อวาน กลางคืนที่นี่แสงสว่าง ทั่วทั้งลานนะครับไม่น่ากลัวนะครับสว่างมากกลางคืน ลานกางเต็นท์ก็สามารถกางได้รอบๆบึงนี้เลยนะครับบึงสระนี้เลยนะครับ มีจุดต่อพ่วงปลั๊กไฟให้เยอะ นี่เขาก็จะเปิดน้ำพุ ให้เราฟังเสียงตอนกางเต็นท์ได้ตลอดเวลา แต่ว่าฝั่งนี้พื้นมันจะไม่ค่อยเรียบนะครับมันไม่ค่อยเสมอกัน นี่ครับ มากางกับเพื่อนๆก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ก็เก็บเต็นท์กันหมดละ อากาศค่อนข้างร้อนครับ แต่กลางคืนช่วงนี้อากาศก็เย็นสบายดีนะครับไม่ได้แบบร้อนมากแต่กลางวันก็เอาเรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูทางเข้าฝั่งโน้นนะครับ ทางเข้าจะอยู่คนละที่กัน ถ้าจะมากางเต็นท์ฝั่งที่ติดเก็บกับ น้ำนะครับแม่น้ำก็สามารถเอารถเข้ามาได้เลย เข้าไปจอดข้างในได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดจะ กางฝั่งบึง แล้วจะเอารถเข้านะครับ ก็ต้อง เข้าอีกที่หนึ่ง จอดใกล้ที่สุดเป็นดีนะครับเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้มีรถเข็นให้เราขนของนะครับ ก็เน้นเอารถไปจอดใกล้ๆนะครับ นี่เราต้องเอา รถเข้าฝั่งนี้ ส่วนห้องน้ำของฝั่งนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำสะอาดแล้วก็ มีหลายห้องนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำอีกทีหนึ่งมาดูลานกันก่อน เอารถมาตรงนี้แล้วก็อ้อม ตรงนี้เข้ามา ออกตรงนี้แล้วก็ไปตรงกลางเต็นท์ตรงนั้นได้ ฝั่งนี้ก็โอเคนะครับมัน มีต้นไม้ให้ร่มเงาบ้างนะครับ แต่ถ้าอยากร่มๆเลยก็โน่น ฝั่ง ที่ติดกับแม่น้ำครับเป็นร่มต้นไผ่ร่มรื่นมากนะครับแต่ว่าไม่มีหญ้า เมื่อคืนผมก็เลือกกลางตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ น่าจะโอเคสุด ติดบึงได้ยินเสียง น้ำพุทั้งคืนนะครับเขาไม่ได้ปิดนะครับน้ำพุ จุดต่อพ่วงปลั๊กไฟนะครับ ฝั่งนี้ก็จะน้อยนิดนึงครับ จะมีอยู่จุดนี้ ก็พ่วงเอานะครับก็ใช้สายประมาณ20 เมตรก็พอครับ ฝั่งนี้ก็จะยังมีต้นไม้ให้ร่มเงานิดหน่อยนี่ผมก็เก็บของกันหมดแล้ว ฝั่งนี้สามารถกางเต็นท์ได้ทั่วลานเลยนะครับไป สุดตรงนู้น แต่ว่าฝนตกอะเวลาฝนตกน้ำมันจะขังเป็นแอ่งนะครับแถวเนี้ยเพราะว่าพื้นมันไม่ค่อยเสมอกันนะครับ มีเห็ด ออกด้วยไม่รู้เห็ดอะไร โดยรวมลานกางเต็นท์ก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปชม ห้องน้ำ นี่ครับตู้ไฟจะเยอะเหมือนกันครับตามเสาไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้ทำปลั๊กให้เสียบไฟ นี่ฝนตกเมื่อวานน้ำก็ยังขังอยู่นะครับ ตามจุดต่างๆ แต่เป็นลานกางเต็นท์ที่เงียบสงบดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องน้ำสะอาดนะครับฝั่งนี้มีเยอะด้วย น้ำก็ไหลแรงดี
อ๋อ มันเป็นไงกันนี่
ไม่ได้แห้งเหรอเอาลองกันเลย อ่ะทดสอบกันครับ
ตื่นใจ
ไอ้เย็นสุดเย็นสุดเลย
มันมีอะไรเกิดบ้าง
อันนี้คือ
ก็เปิดไฟ6 โมงเนี่ยเปิดเลยสว่างเลยนะ ต้องโหลดเลย มากะนี่กะ นี่กะ มา
โอเคครับจากทางเข้าลาน ที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาเจอห้องน้ำ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากรู้ว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดไหมน้ำไหลแรงไหมนะครับห้องน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู ห้องน้ำก็มี ที่ล้างจาน น้ำไหลแรงดี ฝั่งนี้จะเป็นโถฉี่ผู้ชาย น้ำไหลแรงดีนะครับ สะอาดมีทิชชู่ ห้องน้ำสะอาดนะครับ นี่ห้องนี้มี shower ห้องน้ำมี1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ที่เห็นก็มี8ห้องนะครับ ห้องน้ำสะอาดดี ห้องอาบน้ำกับห้องน้ำอยู่ด้วยกัน ตรงนี้เป็นฝักบัว ห้องน้ำกว้างขวางนะครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ แต่อาจจะอยู่ห่างจาก จุดกลางเต็นท์นิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าเดินได้นะไม่ได้ไกลมาก เพราะเรากางเต็นท์อยู่ตรงโน้น เพราะส่วนถ้าใครไปกางเต็นท์อยู่ซุ้มไผ่ติดริมแม่น้ำก็จะมีห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะไม่เยอะเท่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เยอะกว่า โอเคโดยรวมลานกางเต็นท์ที่เฟรินแคมป์ ชลบุรีบางพระ ก็จะมีประมาณนี้ครับแถวนี้ก็ ลานกางเต็นท์ก็อยู่ติดกับบายอนท่าไซ ซูมา แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นเดวลาครับอยู่ติดกัน เจ้าของร้านที่นี่ก็ใจดีนะครับ เข้ากี่โมงก็ได้ออกกี่โมงก็ได้นะครับ สบายๆชิลๆ ค่ากางเต็นท์150 บาท ถือว่าไม่ได้แพงนะครับ กับบรรยากาศ ประมาณนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ วิวลานกางเต็นท์ เฟรินแคมป์ หญ้าก็เขียวชอุ่ม สวยงาม โอเคครับ
เออ เออ เซียวสี่ ถ้าว่ามันอยู่ใกล้เสาแน่นอนนะเพราะว่าหมอฮะมันเช็คสปีดเกี้ยมันบอกว่าชลบุรีใกล้เสา
คิวซี่
ลื่นแล้ว ลื่นเลย
นี่เดี๋ยวพี่โบจะหันก้อนม้วน
บ่ได้บ่ได้เป็นรับเลยเนี่ย ที่มันก็ไอ้ดีเอสไฟที่มันต่อสู้กันที่มัน ดังอ่ะเดี๋ยวแข่งกัน
อะไรอะ โจโจ้มาอะไร มันเลยนะสู้
ชนแก้วหน่อยได้ไหมครับ
ต่อสู้กันนะไม่สู้เลย
เออไปสู้
ไม่คุณมัน
ชนแก้วหน่อย
ครับ เมื่อปีที่แล้ว ลงมาลงมาเนี่ย ลงมา